คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับกลับมาทุ่งหน้า ลำคลองคือเก่าพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลขของพอเพิ่นอยู่ทางอำเภอม่วงสามสิบเพิ่นเด้อครับผม เพิ่นก็เป็นเซียนเก่าแก่ครับผมเพิ่นก็อยากมาแบ่งปันตัวเลขเพราะว่าเลขเพิ่นก็เข้าดีเนาะพี่น้องเนาะพอเพิ่นก็อยากมาเป็นสะพานบุญให้ อ่าแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกัน นำกันเนาะพี่น้องเนาะกับพอม่วงสามสิบครับผมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์เนี้เด้อครับพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีครับผม
พ่อครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพอม่วงสามสิบเด้อครับผม
ครับผม
พ่อหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
พ่อ อันแนวทางนี่เป็นเลขคำนวณบ่พ่อ
ครับผม เป็นครับผม
ครับ
อืม
พอมีชุดตัดให้มีชุดอยู่ อยู่ท้ายอยู่หัวเลย
ครับผม
ค่ะ
อืมแล้วก็วิ่งบนบนรางย่างละโต
สถิติ ครับผม
โอ้บนล่างอย่างละตัว
ครับงวดของหันก็ได้ศูนย์บนศูนย์ล่างมาหัน
ค่ะ
ศูนย์บนศูนย์ล่าง
อืมแต่ว่าเรียกวิ่งเพราะเพราะว่าที่บ่อหลายนะบนคือบนรางคือรางพอ
เขา
พอคำนวณพอเห็น เออก็ ไอ้สนับสนุนเบิ่งหลายบ่อนหลายอาจารย์หลายจังซี่นะแต่พอกับพอเป็น
ค่ะ
อ่ามาคำนวณมาแบบว่า ซิกเส้นเบิ่งนะว่า มันสิมาจังใดจังใดไปจังใดพยายามหา พอเป็นคนมักคนคิดคิดสูตรนะ
อ๋อ
แม่นอยู่พ่อน้อยๆ
ครับ
อืม
หางก็ดี
เออพ่อพ่อพ่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ครับ
ครับ
ถ้าเขาเจ้ามักอะไปลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณพอครับผม
ถ้าบ่มักก็ผ่านเถอะตัว
ครับ
เลขวิ่งบนพ่อพ่อถนัดบนหรือล่างค่ะ
อืมแต่ว่า ถนัดทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อค่ะ
สถิติแล้วพ่อ
อืม
ที่เขาดีๆ
โอ้สถิติบ่
ครับผม
หลายงวดอยู่ครับ
เขาบนหรือล่างหลายก็กันพ่อ
ส่วนมากเขาจะเอาเอา มันมีสูตรเขามานำก็มีมาผสมกับของพอนะแต่ว่าบัดนี้มันก็ส้นกัน ก็เลยสามารถเอามาแก้ปรับปรุงให้ของได้
ครับ อืม
เออคือเอาเฉพาะสิบกับหน่วยบนอย่างเดียวกับหน่วยล่างอย่างเดียว คือไปลอยนี่คือบ่เอา
ครับ อ๋อเอาแค่สองตัวเน้นๆเนาะพ่อเนาะ
สองสองตัวท้ายบนล่างแล้ววันที่หนึ่งเลยครับ
ครับผม
อืม
กับเลขวิ่งแบบตัวเดียวเน้นๆจังซี่เนาะพ่อเนาะ
แมนแมนครับเพราะว่าเออพุทธเขาเจ้ามีทุนหน่อยทุนนั้นเขาเจ้าก็ติไปจับใส่นะแต่ว่าพอจับคู่มาให้แล้วบนรางเลย
ครับผม ครับ
อืม
เอา
ว่าง ตารางเลข ของพอเมื่อนั้นล่ะ แต่
ครับ
ค่ะ
บริพอก็มีตัวดับออก แต่ว่าก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งมันจะได้ตัดทุนออกหลายๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาเน้นๆมาเลยเด้อพ่อมื้อนี้
ครับ
เอาเน้นๆเลยพ่อครับผม
เอาเน้นเลยเน้นเลย
บน บนวิ่งครับผม
ค่ะ
อ่าบนวิ่งศูนย์
บนวิ่งศูนย์
ศูนย์อีกบ่พ่อ
แมน
เอา
ศูนย์ตรงนี้ให้เห็นไหมพ่อ
อืม
ค่ะ
มีต้องมีให้เห็น
ครับ
จับคู่
ครับจับคู่ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เย้พี่ดิก
เออ แล้วก็สี่สอง
สี่สอง
สี่สอง
ห้าสอง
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 หกสอง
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 เจ็ดสองไม่ต้องกลับ
เจ็ดสอง
ตรงๆเลย
ไม่ต้องกลับ
เออเพราะว่าว่างแล้วสองคือหลักหน่วยหน่วยบน
โอ้สองนี่หน่วยบนนะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าพอพอเฮ็ดกับอาจารย์ใหญ่พอพอมีอาจารย์ใหญ่ค่อยไอ เชียร์กันอยู่นะ
อืม
ครับผม
เออเพราะว่าอาจารย์ใหญ่บัดนี้ก็มาเอามาแชร์กันเพราะของพอนี่
ตัดเหล็กตัดหยังครับผม
ของเพิ่นแล้วมันส้นกันก็คือเอาเลย
ครับ
พ่อ
อืม
บัดนี้น้ำเชียสิถามพ่อว่าเฮาวิ่งบนศูนย์แม่นบ่พ่อ
แม่น
คือมาจับคู่สี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองค่ะ
อ๋อก็ที่ชุดชุดเน้นคือศูนย์สอง
อืมอันนี้คือตัวเน้นตัวเดียวเลย
อืมค่ะ
เออเน้นเน้นเน้นศูนย์สองก็เป็น ศูนย์เก้านี่ก็บ่มั่นใจปานใดแต่มั่นใจศูนย์สอง
ศูนย์สองแขนแขนเลยเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
อืมศูนย์สองครับ
ครับ
นั่นละแล้ววันนี้อันเขาที่จับรูดเบิดก็ได้ตั้งแต่หนึ่งสองไปฮอดศูนย์สองก็ได้เอาสองว่างถ่ายอย่างเดียว
อืม
อืม
แต่ว่าพอเน้นไว้ให้แค่นั้นเพราะว่าหวยมันจะมาสิบหน่วยบนรางเนี่ยมันมีแต่แค่สี่ห้าหกสามตัวแค่นั้นถ้าบ่มีภายในสามตัวนี่คือคือบ่ได้เงิน
ค่ะ
อันอันใดก็พอสี่ห้าหก
สี่ห้าหกเด่นสิบหน่วยบนรางเลยครับมันจะมาเฉพาะบนรางสิบหน่วยอย่างเดียว
สี่ห้าหกต้องมีให้เห็น
แมนสี่ห้าหกต้องมีให้เห็น
สิบหน่วย
อ่า
บนรางเนี่ยต้องติด
แมนมันมันต้องติดสองตัวท้ายแล้วมันจะหนึ่งหรือสองตัวตัวราง
เนี่ยสามตัวนี่
เฉพาะ
อืม
ครับผม
เฉพาะสี่ห้าหก
เลขวิ่งนี่บนนี่ เข้าจักงวดแล้วพ่อ
หลายงวดแล้วครับ
นับประทวน
อืม
อืมสถิติก็เออ ตามจริงพอกับมีเลขอยู่สามสี่ตัวแล้วแต่พอขัดเอาเฉพาะตัวเด่นงวดที่แล้วนี่ก็ คำนวณออกมาได้ศูนย์สี่ตัวบนฟันธงเลยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
อืม วันนี้ก็ได้ศูนย์สามตัวอีก
<laughs>
ฟันศูนย์ไปเลยบน
ถือ ถือว่าส้นหลายสูตรมาพอสูตรนี่
แมนครับครับสูตรสูตรนี่คือสูตรสูตรเท่เลยสูตรสูตรไอ้ขัด
อืม สูตรเท่
เน้นมาเลย
งวดว่าหันล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้เท่าไหร่พ่อ
ไม่ต้องเอาปานนั้นดอกพ่อก็เป็นนัก
<laughs>
นักสมัครเล่นคือกันนะแต่ว่าพอ เอาแค่เก้าสิบเก้าจุดเก้าพอ
โอ
โอ้้
เหลืออยู่สลึงหนึ่ง
เออเพราะว่าพอพอพอเอาคือมุง
<laughs>
<laughs>
อืมพอพอพอเอาเจ็ดล้านแปดล้านคือเขาดอกเท่านั้นเอาแค่เก้าสิบเก้าจุดเก้าขอให้มันมาภายในสามตัว
อืม
สุด
สี่ห้าหกการันตีได้เลย
ค่ะ
สูตรเท่หน้าตักเลยเนาะพ่อนี่
แมนเทไปเลยหาสองหกสองเจ็ดสอง
อืม ครับ
ไอ้กันกันกันไว้หนึ่งคือเจ็ดสองตัวเดียว
ครับพ่อ
ค่ะ
อืมแต่ว่าพอเน้นไปที่ศูนย์สองงวดนี้
ศูนย์สอง
ล่างละพ่อบาดนี้วิ่งหยังพ่อ
ล่างวิ่งหาตัวเดียว
ห้าตัวเดียว
วิ่งห้า
อืม หาหาอยู่อยู่หลักหน่วย
ห้าหลักหน่วย
อืม
ลักลักพอนี่แม่นบ่ครับผมอัน
ให้ไปเลย
อันลักล่างนี่ครับหน่วยพวกนี้
แมนครับงวดที่แล้วงวดที่แล้วกับเขาพอมีอยู่สองสูตรตั้งแต่มันกับเขาสูตรที่หนึ่งเรียกกับเขาสูตรที่สองแต่มันมาลางอย่างเดียวลางคือลางอย่างเดียว
อืม ครับ
ครับบ่บ่ให้ปนเปกันเลย
อืม
อืมพอบ่บ่บ่เคยให้หวยปนเป
หาหลักหน่วยเด้อครับผมครับผม
บนก็คือบน ลางก็คือลาง ครับ มันจะมีอยู่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออแล้วก็ไอ้
ครับ
สี่ห้า
สี่ห้า ครับผม
สามห้า
สามห้า
แปดห้า
แปดห้า
อืม แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ เดี๋ยวแต่ว่าพอฟันฟันตัวเดียวคือหาตัวเดียวข้างล่าง
ฟัน ครับผมตัวเน้นนะพ่อ
อืม ตัวเน้นต่อ
ครับ ตัวเท่เท่หนาตัก
เทหนาตักเอ้ยก็มีอยู่ไอ้ ศูนย์ห้า
ครับผม
แล้วก็กับ มีศูนย์ห้า แล้วก็กันไว้หาหากันเลย
ห้าห้า
อืม
ห้าเนี่ยห้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่พอดีเนาะ
อืม มีพ่อผู้เดียว
อ่า
ครับผม
เออนะครับ
มีมีพอคนเดียวเด้อห้าห้านี่
มาที่นี่ วันนี้พอจะมีเลขการไฮเดอร์บัดนี้มันมันมัน มันใส่ได้มาสิบสามงวด
เรียกหยังก็พ่อ
ตัวเดียว ตัวเดียวมันสิบ่มีทั้งบนทั้งล่างเลยภายในหาตัว สามตัวบนก็บ่มีสองตัวล่างก็บ่มีเป็นเลขตัวเดียว ดับตัวเดียวดับเลยหาตัว
ตัวนั้นคือ
แปด
วาย
งวดนี้ดับแปดเด้อข้างล่างแต่ว่ามันเป็นตัวกันไว้พอพอหายไปแปดหาแต่ว่าก็มีคนหายแปดหาอยู่แต่ว่ามันเป็นแนวทางนะเพราะว่า
ครับผม
ของพอคำนวณออกมาแล้วสิบสามงวดยังบ่หลุดเลยตัวเดียวดับได้ถึงหาตัวเลย คือเลขตอนนี้มันจะเหลืออยู่สองตัวเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเขาเขาจะคิดว่าเอ็กซิโตงนะเขาก็จะดับออก กันกันไว้ก็ไอ้ตัวเดียวคือศูนย์เก่าตัวเดียวข้างล่าง
เอาพ่อดับแปดบ่
ดับแปดล่าง
ครับแปดแปดทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ดับแปด
ดับวัดวัดทุกหลัก
เอาดับดับหมดพ่อคือจับแปดห้า
อันอันอันนี้ก็อัน ลองจับให้เบิ่งนะกันกันไว้ซื่อนะ
โอ
อืม
้
อืมเป็นกันไว้ซื่อ
บ่สอดคล้อง <laughs> พ่อ
<laughs> มาสอดของนี่พ่อดับ
ว่า
ดับสนิทวะนี่
มันมันไม่เยอะลูกมันอาจจะสอดของไปเพราะมันนั่น
ครับผม
อืมเออแต่ว่าถ้าให้ให้เป็นแนวทางแล้วเห็นนะไอ้นี่พอสนับสนุนทุกทุกทุกเบิ่งเบิ่งเลยล่ะ
ครับ
ค่ะ
พอไล่มาเบิดแต่พอลองพอ จอหอยังพอเบิ่งอยู่ตามแต่ละ
ครับ
เออของพวกดีพวกดีเขาก็จับมาส้นกันหรือว่าเบิ่งเออกับเบิ่งแนวทางอะไรเนี่ยแต่ละคนมันสิมันมันแนวทางบ่คือกันนะทุก
แม่นอยู่พ่อ
แต่ว่าก็มีผิดมีถูกอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
อืม แม่นดอกพ่อ
ครับผม
ของพ่อนี่ ของพ่อนี่ พอไล่ไปเบิ่งแล้วมันมันมันยี่สิบเอ็ดงวดอ่ะมันบ่หลุดเลย
อ
เฉพาะเฉพาะสิบหน่วยบนล่าง
ืม
สามตัว
ยี่สิบเอ็ดงวด
อืม งวดที่แล้วนี่มันมันส้นกันอยู่ที่ยังอีกสามบนสามล่าง
ไม่มีหลุด ครับ
ฟันสูง
เดี๋ยวแล้วพอสัญญาณไม่ค่อยดี
บอก
ครับผม เอา
ครับได้ยินป่ะ
โอเคพอ
อ่า ได้ยินครับ
ฮัลโหล เอาพอ
ฮัลโหลครับ อ่า
คำมาสัญญาณไม่ค่อยดี
อืม
เออ
<laughs> อัน
ที่ว่างไหนเนี่ยเฉพาะมัน มันมันดับไปลักที่เปิดขึ้นครับ
ฮัลโหล พ่อครับ
คือ ครับ
เดี๋ยวเดิน
บอกบอกพอเลยมันมันสัญญาณบ่ดี
สัญญาณบ่ค่อยดีพอ อันสำหรับแนวทางพอกับนี่ประมาณนี้เนาะครับเนาะครับผม
เออเออบ้านนั่นแหละ
ครับ
ที่ว่างไปเลย
ครับพ่อ
ต้องการกันกัน
เอา ลูกก็จี
กันเอาไว้เดียว
ศูนย์เก้านี่กันล่างบ่พ่อศูนย์เก้า
ข้างล่าง แม่นละ
ครับผม เอาครับผม ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
เออครับ เออครับ
ลูกเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่อ่าให้แนวทางมากับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อให้ได้โชคได้ลาภงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าครับผม ครับ
ครับขอขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อขอให้ได้ได้ทั้งหมดทั้งล่าง
ขอขอบพระคุณครับพ่อ
ที่พอว่างไปเพราะว่าพอว่างรักไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ ว่าต้องกลับนะพ่อเนาะครับผม
บ่ต้องกลับครับ
ครับเลขไม่ต้องกลับเด้อครับผม
เอาเลย
เรียนง่าย ครับผม
แล้วก็รอเบิ่งเด้อสามไอ้สี่ห้าหกเลขสิมีสิมีบนล่างบ่สิบหน่วยนะ
ครับพ่อ สี่ห้าหกต้องมาบนล่างสิบหน่วย
ต้องมาทั้งบนทั้งล่างแต่ไปหลักร้อยก็คือไม่เอา
ครับผม
อืมขอเน้นฉะนั้น
เอาครับผมลูกกะทิรบกวนพอสำนีเด้อครับผม
โอเคโอเคครับ
ครับขอบพระคุณพอหลายๆครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอให้เฮงๆสุขคนสุขคนครับเบิ่งเป็นแนวทาง
ครับพ่อครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับโชคดีทุกคนเด้อครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ ครับผม
มัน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 เฮงๆ
เอาครับพี่น้อง ลองเบิ่งแนวทางเลขพอเด้อครับผม เป็นแนวทางครับในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับพี่น้อง แอดมินก็มาเชียร์กะอยากให้พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันได้อครับผมถึงได้นำอ่าหาเส้นเด็ดๆมาให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม สวัสดีครับ